สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะให้เด่นอยู่ที่เก้านะคะ วิ่งสามแล้วก็วิ่งแปดนะคะ ก็เข้าแต่ชุดวิ่งนะคะ ก็เจาะไม่เข้านะคะ ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้นะคะให้เด่นอยู่ที่แปดนะคะ วิ่งหนึ่งแล้วก็วิ่งห้านะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ แปดนะคะก็จะให้แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แล้วก็แปดสองนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ หนึ่งก็จะให้หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งแปดนะคะ ส่วนห้านะคะ หนึ่งแปดมีแล้วนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ หนึ่งแปดมีแล้วก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งเก้านะคะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ ส่วนห้านะคะ ห้าก็จะให้ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสองสองห้า แล้วก็ห้าหกหกห้านะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบกันเลยนะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ แปดนะคะ แอดก็จะชอบ แปดสองกับแปดศูนย์นะคะ สองตัวนี้เป็นตัวกันนะคะ แปดหนึ่งกับแปดสี่นะคะ ส่วนหนึ่งนั่นหนึ่งค่ะหนึ่งก็จะชอบหนึ่งศูนย์กับหนึ่งสองนะคะ ส่วนหนึ่งหกกับหนึ่งเก้าเป็นตัวกันนะคะ ห้านะคะ ห้าก็จะชอบห้าศูนย์กับห้าหนึ่งนะคะ ส่วนห้าสองกับห้าหกเป็นตัวกันนะคะ ใครที่ชอบไม่ตามที่แอดขีดก็ไม่เป็นไรนะคะ ไปสรุปผลชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะ แอดก็จะให้แปดแปด หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ห้าห้านะคะ ชุดสามตัวนะคะ ชุดสามตัวก็จะให้สองแปดศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง ห้าห้าหนึ่ง แล้วก็หนึ่งห้าสองนะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มีแต่ความโชคดี เฮงๆ ปังๆ นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ